มาแล้วมาสวัสดี ชาว lucene และชาวอพอสเตียดีกว่า
เชิญคุณโนเนียเลย
อ่ะได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เย้ โอเคมาเริ่มจึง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  L U X I A N X U เซียตโมชิมาสย่า
เดี๋ยว ได้ ถ้าท้าทายฉัน สวัสดีชาว Lucenes ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ lucene ก็จะมามอบความรักให้แล้วนะคะ ว้า
มันบอกใช่เด้อ ที่การที่เราตามมุกไม่ทันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างหนึ่งนะคะ3 2 1ว้าพร้อมกัน
อันนั้น
สละโสดเกินแท้
ปิดไลฟ์
3 2 1ว้าราตรีสวัสดิ์ค่ะ ห้ามหน่อยห้ามหน่อยหยุดกินก่อนห้ามหน่อย มาให้กำลังใจกันดีกว่าว่าคุณ lucene จะกินไอติมเสร็จเมื่อไหร่นะ
กินเสร็จแล้ว
เราน่าจะบอกคุณหมอทั้งสองไม่วันนี้ดูเสียคุณ lucene ไม่ได้มาเป็นหมอนะมาเป็นสัปเหร่อ
เนว่าละ เตรียมเผาเลย
หรือลูเซียเสจีวร
คุณไม่ต้องใส่จีวรอยู่แล้วคุณน่ะชุดแม่ชี <laughs> คุณน่ะคือแม่ชี
ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณ lucene ด้วยนะคะ
เดี๋ยวนะคือแบบแกเป็นคนวางบัตรเอาไว้เองแล้วแกจำไม่ได้อย่างนั้นเหรอว่าแกเอาบัตรของตัวเองไปไว้ไหนน่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ห้องนี้นะคุณ lucene ออกไปก่อน ไม่ใช่คุณ lucene ไปไหนแล้ว
เข้ามา
ในที่สุดก็ได้เจอกัน
เจอกันแล้วเย้ ได้ ทุบแล้วใช่ไหม
ใช่ทุบแล้ว
ดึงปอนมา
ดึงเลยใช่ไหม
ดึงเลย
ได้ นี่หัวใจ
ดึง
ได้แล้วขอเปิดหัวใจหน่อยค่ะขอเปิดหัวใจหน่อยค่ะ
เอาหัวใจมามีบัตรอ้าว
ป้านะแล้วบัตรอยู่ที่ไหน
ไอ้นี่นะคนหนึ่ง
ไปแล้ว
Go Bob I'm coming to save you.
I gonna help you
You're going to be saved Bob. Come on give me.
เอ๊ะ เอ๊ะ ได้แล้ว
นี่ไง เอาไปบ๊อบแกจะไม่ตายบ๊อบ
ทำใจดีๆไว้ป๊อป
โยนไว้เอ้ยเก่งมาก
เย้ เก่งมากเราเก่งเย้
จึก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 
กิ้งไปกิ้งไปใช่แล้วกิ้งไป ลงไหมอ้า
เก่งมาก
เก่งที่สุดเลยนูเนีย พวกเราจะช่วยป๊อปเองป๊อปพร้อมนะป๊อปกางแขนรอแล้วใช่ไหมดึงแล้วนะ
3,800 แล้ว เอาเลย
2 1ยังไม่ได้ถ้าไม่มีสองแขนอย่างนั้นเหรอ
ของแท้จริงแล้วเหรอได้เลยพี่ Come on นูเนียพร้อมแล้ว Yes, that's it.
คุณลูเซเน่
ว่า
เขาไม่ยอมเอาแขนลงมาให้โนเนียตายแน่บ๊อบผิดข้างครับผิดด้านคุณสลับด้านกันไปค่ะหมอ
บ๊อบกำลังเสียเลือดบ๊อบกำลังเสียเลือด
หมอเร็วขึ้นอีกหมอ
Yes!
เย้เราเก่งอ่ะ
เราเก่ง
วิ่งสิคะวิ่ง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 สิคะวิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
จ้าลูเซียทีนี้ต้องทุบแล้วล่ะค่ะเอาใช้สิ่งนี้นี่แหละเร็วดี
ไม่
เร็วกว่า
มันมีที่ทุบดีๆอยู่ลูเซีย ลูเซียมันมีที่ทุบดีๆอยู่นี่นี่มันอยู่นี่ลูเซีย
ไปแล้วนะคะ วิ่งสิคะวิ่งวิ่งสิคะรออะไรวิ่ง
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวลูเซียปอดส่งมาทางท่อหน่อยลูเซียลืมปอด
ได้
ลืมลำไส้ลืมลำไส้พูดผิดลืมลำไส้ลืมลำไส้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 
ไหนอ๋อลำไส้
เราไม่ต้องคืน
อยู่ไหน
คืน
อ๋อนี่ไง
ลำไส้
มาโอเค ไป
ลูเซียลืม ลูเซียลืมลำไส้ ขออีกนิดเดียวเท่านั้น ไอ้
ได้ไหมได้ไหม เอาไป หยิบได้ไหม
โอ๊ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้
ขอบคุณมาก ไปเลยบ๊อบ เย้ เดี๋ยว
ค่ะคุณลูเซเน่
ก็ สำหรับเน่นะคะก็ขอฝากช่อง Lucene Ch ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะว่า อย่าลืมกด subscribe สั่นระฆังดังเป้งในช่องแล้วก็กดถูกใจเพจ Lucene Polygon และ Twitter @PolygonLucene TikTok LucenePLG
ว้างั้นมา3 2 1หูว่ากันดีกว่า
ได้เลยแม่ 3 2 1หัว
5 3 หูว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกค
ย เก่งมากพี่เต้าไปพักผ่อนได้แล้ว
น เย้ <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Membership ของ Lucene มีทั้งหมด 3 ระดับ แต่ละระดับจะมีความพิเศษมากๆๆๆเป็นของตัวเองเลยนะคะ และก็ถ้ายิ่งระดับสูงขึ้น ก็จะได้รับของที่ดียิ่งขึ้นไปอีก มาสนับสนุนกันเยอะๆนะ